คำเตือน <coughs> ลดเสียงก่อนเข้าดูด้วยนะครับ ขอบคุณ
Hello again, audience. My name is Yoshi. Welcome to Yoshi Channel. พูดภาษาไทยดีกว่าโอ้ยสวัสดีครับกับผมนายโยชิอยู่กับเกม Inside นะครับกับ ผมโยชินะครับ วันนี้เสียงอีกตึกตึกตึกไม่ต้องแปลกใจว่าเสียงอะไรคือเสียง ตีเรานั่นเองนะครับโอเคเริ่มเกมกันเลยครับ เรายังไม่เคลียร์ยังไม่ได้ครับ นะฮะยังไม่ได้เลยอู้ตรงนี้จะเป็นประตูนะครับ แล้วข้างหน้าเราจะมีอุปสรรคมากมายที่เราต้องเจอนะครับ คือเอาง่ายๆคือรู้จุดแล้วแหละ คือรู้จุดว่ามันจะโผล่มาตอนไหนบ้างนะคือใครที่ดูคลิปที่แล้วอ่ะผมรู้แค่นั้นนะแต่ที่เหลือกูไม่รู้ <laughs> นะ โอเคเราจะไปกัน Hey Hey bro Hey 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 Hello Hello guys Hey my name's Yoshi How are you Hello ตรงนี้เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ อู้ นี่มันอะไร Hello Are you see anything Hello Hey อยู่ไหม ถ้าอยู่ไม่ต้องตอบ ถ้าอยู่ ถ้าไม่อยู่ตอบ โอเค นายเข้าใจที่ฉันพูดไหมถ้านายอยู่ในไม่ต้องตอบ แต่ถ้านายอยู่ อะไรของกูวะ ตรงนี้จะมีน้ำตกนะครับ <gasps> Oh holy shit man Hey guys hello มันไปแล้ว Mr. Hello ไปแล้วตามมันไปตามมันไปตามมันไปตาม Mr. Hello ไป น้ำตกมันไหลมาจากไหนวะเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ นี่ ผมไว้ใจตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ดีกว่า Hello Are you see anything เฮ้ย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 ตรงนี้กูไม่เคยมาด้วยนะไอ้สัส กูวิ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้มันทางอะไรวะเนี่ย Hello Are you see anything? Are you Hey guys, how are you? Are you one here? กูต้องไปตรงนั้นให้ได้ อย่านะกูปิดตาเลยเลย ไม่มีอะไร ให้กูมาทำเหี้ยอะไร ปากกลับ เฮ้ย คือกลัว No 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 อย่างนี้ไม่ดีโอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ดี Hey bros, come on guys. Hello. Hey guys. อุ้ยเหี้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยขนลุกชูชันมันน่ากลัวซะเหลือเกิน บ้า ไม่น่าเชื่อมันจะน่ากลัวขนาดนี้ สำรวจห้องให้ทั่วๆ ผมต้องถ่ายรูปเก็บลงใน Facebook ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อนเฮ้ยผมเจอผี นี่ครับถ่ายรูปกันแป๊บนึง อยู่ไหนวะกด F10 ถ่ายรูปแล้ว ผมจะวิ่งไปตะโกนฮัลโหลนะครับฮัลโหล Are you kidding me? Hey dude. ผู้คำถามมีหลายคนบอกมาว่าพี่ครับตัวนี้อาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นพันธุ์ผสมระหว่างเซเลเดอร์แมนกับอาเบะนะครับ แม่งก็เล่าไปไกลเลย <laughs> ผมก็คิดอย่างนี้จริงๆแม่งอ้วนเหมือนกันเลยยากกันป่ะเนี่ย โอเค ตรงนี้แหละครับ เราต้องทำใจเอาไว้นะครับ ไอ้เหี้ยกูยังไม่จบไม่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 ใช่ที่กูคิดนะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว พอกูเดินอยู่ตรงนี้แม่งโผล่พอกูเดินตรงนี้แม่งมาเฮ้ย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 จบ ฮัลโหล What? ต้องไปทางแสงสว่าง ผมว่าออกไปต้องเจอของดีไร ไม่มี ไม่มี ฮัลโหล ทางนี้ก็ไม่มี เสียว่าสำรวจห้องแต่ละห้องอ่ะ Hey dude What's up you guys Hey Hello มีใครอยู่ไหม ลุกขึ้นมาได้ Fuck you อะไร เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อย่า ไม่อยู่เลยกับ อ้าวชิบหายแล้วไง ไอ้ตก Oh, holy fuck. Holy fucking shit. Holy shit. Oh no. No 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 no. No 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 no. Oh, I fucking shit. มึงฆ่ากูเลยดีไหม ตรงนี้ผมว่าไม่มีอะไรนะ มั้งนะ Good เอ้ย ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเข้ามาเจอเข้ามาเจอออกไอ้สัตว์ออกออกไอ้สัตว์ Are you see anything? Hello? เนี่ยชัดเลยเนี่ยถ่ายรูปเลยแชร์ ฮัลโหล ไปแยะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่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 ผมขอโทษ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  ผมขอโทษครับ เฮ้ยนี่มัน Hey bros, how are you doing guys? Hey, my name PewDiePie 2. Hey, no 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 บิดิบิดิ อย่ามาเล่นตลกกับกูตอนนี้นะ กูกลัว เฮ้ยมันเห็นดวงตาอะไรแบบๆนะ พี่น้องครับ ตรงนี้แหละครับ กูเดินริมกัน ไอ้สัตว์แสงทว่าง อย่าเจออะไรอย่าเจออะไร ขอแค่นี้อย่าเจออะไรไอ้ปิดตาเด็ด โอเคไม่มีเลยนะกูกลับ อย่ามีอะไรตอนกลับนะอย่ากูขอแล้วเลยอย่ามีนะอย่ากูปิดตาเลยนะ กด อ้าวจิบหายเฮ้ยโอ้โหกระโดดลงเลยเหรอมึงเม่ไหมสัตว์ ไอ้โอ้โหตายตายตาย กลับไปที่เดิม ฮัลโหล ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ตรงนี้เนี่ยตรงนี้กูต้องเจอ ไม่มีอะไร สรุปมันมีแค่นี้ใช่ไหม Hey guys เกมบ้าอะไร กูกลับแหละไม่บาย เฮ้ยกลับแล้วบ๊ายบาย ไม่เล่นแล้วไม่ไหวแล้วครับผมตกใจหมดเลยบ๊ายบาย ตกใจเนี่ยไม่ได้แกล้งเนี่ยเชี่ยกูจะวายสัตว์ โอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับพักหน้าครับก็เป็นอะไรหล่อๆนะส่วนลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะอัปเดตในFirefox ให้เอ้ยไม่ได้ Medium File ให้นะครับก็ขอตัวกันแล้วครับบ๊ายบาย